สวัสดีครับ สวัสดีเช้าๆปีใหม่ยิวครับ คนก็สิเงียบกันเป็นช่วงเทศ เทศกาลวันหยุด ปีใหม่เขาครับ คนไทยก็เฮ็ดงานคือเก่า นะครับ เข้างานเช้าๆครับมื้อนี้ เช้าๆเจ็ดโมง เฮ็ดงานครึ่งมื้อเลิกเที่ยง บ่มีจักคนเลยมื้อนี้ โอ้ย โอ้ย ได้ขึ้นมาเปิดไฟไว้ให้แต่เช้าดีแท้วะ ครับ เดี๋ยว นึกรหัสก่อนนะรหัสนี้ เอ่อ นะครับ ใส่รหัส ชนะตัววะ หลายอย่างครับ ตึงกันขโมย กันขโมยก็มี โอ้ สุดจักหน่อยนะครับ
คนละแก้วสองแก้วดีกว่า
ได้ใส่เสียงงาน
เสิร์ฟมาตรฐาน
ได้ใส่เสียงงาน
เสื้อพระราชทาน เก่งใหม่เนาะ ตั้งร้อยยี่สิบตัวเด่น ร้อยยี่สิบบาทไทยหมดแล้วเว้ย ไอ้ก็ได้ซื้อใส่รถนี้
แต่งตัวจักหน่อยครับใส่ฟอร์มของเหตุการณ์
ซื้อเกงใหม่ปานมา ใส่สามวันแตกสี่วันเละ
ใส่แต่เสื้อกับหมวกนี่แหละครับ เกงก็แล้วแต่เธอ
สักจนงอก สักจนขาดหมดเลยยังว่าขาดอยู่ นี่แต่ตัวละห้าบาทก็ที่จะ หลายหมดแล้วเกงเอวสามแกนน่ะ
ครับ
หาเอวใหญ่บ่มี
ห้อง กาแฟครับในห้อง
หาเอวใหญ่บ่มี มีมาแต่เอวหน่อยๆอืม อืม
กาแฟครับว่ากินนะครับกาแฟ กินหลายหลายดีดปวด
กินจักหน่อยนะบ่กินก็บ่ดีนะ
นะครับพาไปเบิ่ง ห้องทำงาน เลดน้ำเพิงครับ เปิดไฟใส่น้อง แพ็กน้ำเพิงครับวันนี้ น้ำเพิงก็จะสั่งงานไว้ ตรงวันแล้วครับ แพ็กน้ำเพิงตัวนี้แหละครับนี่ สิบสี่เลด แพ็กเมื่อวานนี่ได้สามเลด เขาเอาอีกเขาเอา เขาเอาทั้งเบิด สิบสี่เลดครับ เฮ็ดฮอดเที่ยงครับมื้อนี้สิได้จักเลดสิได้อย่างไรก็สิได้ ห้าเลด นี่ก็เป็นห้อง ห้องเก็บของ ห้องเก็บสติกเกอร์ ไว้ นี่ก็รถโฟล์คลิฟต์ นี่ครับ น้ำผึ้งนี่ครับลาย ลายแพ็คน้ำผึ้ง โอ้หัวหน้าเพิ่นกำลังเตรียมเครื่องครับเพิ่นนะ หัวหน้าเบนเบนซิ่ง แอร์หน่อยครับ แอร์ก็แอร์ห่างๆแต่ตายแล้วเดียวก็น้ำย่อยโยดโยดโอ้ย
บอกว่า
เอา โบเกโตบาลาบาย
นะครับ น้ำแอร์นั่นแหละ ไหลจนเอาคูถังมาโต่งให้
เออในงอกว่า
นะครับ
ไอ้งอกเป็นผู้เฮ็ด ไอ้งอกเป็นผู้เฮ็ดน้ำนะ
เปลี่ยนนั่น เบน เบน ตัวเปลี่ยนโปรแกรมเย็นโปรแกรมร้อนเป็นบ่เนี่ย
ว้าเพิ่งเรียนมาเมื่อวานนี่เนาะ
อ๋อเปลี่ยนมึงดู
ใครที่ทำเป็น
เปลี่ยนสู่ พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู
Enter เฮ้ย ถูกแล้วศูนย์ศูนย์สามศูนย์ถูกแล้ว เห็นไหมล่ะอันนี้ร้อน
เปลี่ยนบางดู
นี่กลัว
เปลี่ยนโปรแกรมครับ
บีสอง ถูกแล้ว นี่ก็ร้อนแล้ว
ฮ้อนจังได๋โปรแกรมฮ้อน
บี สอง ศูนย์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  เอ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สามศูนย์
อันนี้มันฮ้อนอันนี้มันเย็น
เออ อันนี้มันฮ้อนมันบอกว่าอันนี้ฮ้อนอันนี้เย็น
มาฮ้อนดอกอันนี้มันค่ำ อันนี้มันขากนะ
อ่า อ่า ต้องเปลี่ยนเป็นเย็นก่อนใช่ไหมเรื่อง
เปลี่ยนเป็นเย็นก่อน
แกบอกร้อนเนาะ บี สอง อ่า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 ไม่ใช่ อ่า
ไปแล้วครับโอ้ย
มันเป็นบี หนึ่งเหรอ
มันติดติด เรียกสิทธิ์เพลงครับเดี๋ยวปิดเพลงกัน ปิดเพลงอีกหน่อยกัน ติดลิขสิทธิ์เพลง เอาเพียงดู กับน้ำเพิงแพ็กไว้ตั้งวันนี้ เปิดเครื่องฟังนี้ครับ
หัวตะกัน
เออ
เอ้ากด enter แล้วกูบอกไป ออกมา
โอ้ย นะครับ เปิดเครื่องก่อน
สอง เอหนึ่ง ศูนย์เฮ้ยไม่ใช่ enter เฮ้ยไม่ใช่ เออ
จังหลายอย่าง
ศูนย์
ขนาดตัวสิ
แปด เอา ศูนย์
นี่
แปดศูนย์
ได้บ่
enter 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 แล้ว enter อีก ไป นั่น เออ จะให้ต้องถึงมือเป็น เช็คมึง
ว้า เป็นเกียรติเป็นว่า
จับมือใส่ประมาณนี้ครับ
ยาละเป็นยาละ เปิดทำไมอันถังกัน
สองสามสี่ห้าห้าชั่วโมง
น้ำผึ้ง
เหลือครั้งหนึ่ง
เขียนดาบก่อน เขียนดาบก่อน หลายอย่างครับ ฟังนี่ก็ยิงเจ็ด แล้วกับเหตุงานหัวหน้าสั่งไว้บ่มีผู้ใดอยู่เด้อท่านว่าอยู่แต่พวกคุณเด้อว่าซั่นมีปัญหา
วันที่
โทรโทรหาผมว่าซั่น
เก้าสองหนึ่ง
คักขนาด งานก็ได้
เวลาเริ่มต้น ศูนย์
แอร์ตัวนี้มันติดบ่เนาะแอร์
น้ำผึ้งหมายเลขหนึ่ง มันไม่สบาย
มันร้อนหลายครับร้อนหลายแอร์มันตัน น้ำย่อยโยดโยดอยู่ข้าง <laughs> โอ้ย เฮ็ดหลาย
สามก็
ครับ หัวหน้าเพิ่นกำลังเขียนดาบอยู่ครับเอา ช่วยงานเพิ่นจักหน่อยก่อน
มันเป็นมันปีปีเดียวกันไหมล่ะ
ฮะ ปี เดียวกันแหละคือกันแหละ โอ้ย
ฟ้าเดิม
ถ่ายแบบบ่
มาเดิม
ถ่ายแบบบ่ตัดต่อเลยเลยครับเนี่ยนำเลย อืม
สามศูนย์
ค่อยเป็น ธรรมชาติดี
ศูนย์แปดสองหนึ่ง ลักษณะน้ำผึ้ง คือ น้ำผึ้งตลาดหก น้ำผึ้งตลาดหก หก ตลาดที่ติดกลาง ถูกไปเลยไปถูกไป พนักงาน ก็เท็จจริง ใช่ เก้า สองหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์ ร้อย ไป ลักษณะ
นี่ครับ เพิงมันที่ออกมาทั้งที่ครับบาน
เดี๋ยว ก็เต็ม ช่างไหม ใครคือไปกันด้วยก็ตัวเลย เต็มเต็ม
เอาไปนะเบนเบนเบน เอาไปยัง
ฮะ
อืมครับ เปิดเครื่องใหม่ๆยามเช้า มีแนวเป็นครับ ครับมันก็ปิดฝาของมันไป บ่บ่หก ไม่หกไม่เหี้ย ครับมันก็มาจากทางพุ่นแล้วครับนะ ฟังพุ่น แล่นตามไล่มาติด สติกเกอร์ฝานะครับ ฝา สติกเกอร์ฝา ติดสติกเกอร์คางครับนะครับติดติดสติกเกอร์ฝามาจากหันแล้ว ใส่สติกเกอร์คางปั๊บนะครับ ยิ่ง inkjet ครับ เจ็ดนะครับเราจะได้ มาทางครับนะครับ เรียบร้อยนี่หน้าที่เอาใส่ลังครับ เอาใส่ลัง แพ็คเอาใส่ลังใส่เลสนะครับ โอเคครับ แล้วจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับบัดที่นี่อ๋อ